สวัสดีจ้าหลานๆตาเป็นตาของเก่งครับ วันนี้ตาจะมาให้ความรู้เรื่องสำนวนกับหลานๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องสำนวนกันดีกว่าครับ สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่สืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ในเชิงเปรียบเทียบ สำนวนหมายรวมถึงคำพังเพย สุภาษิตด้วย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำพังเพยกันนะครับ ขนทรายเข้าวัด หมายถึงทำบุญทำกุศลโดยวิธีนำหรือหาประโยชน์เพื่อส่วนรวม น้ำกลิ้งบนใบบอน หมายถึงใจโลเล ใจไม่แน่นอน เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายถึงอย่าขัดขวางผู้มีอำนาจ เพราะไม่เกิดประโยชน์ใด หว่านพืชใดได้ผลอย่างนั้น หมายถึงทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นตอบสนอง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จับแพะชนแกะ หมายถึงการทำอะไรที่ขาดความเรียบร้อยไม่เป็นกิจจลักษณะ เป็นยังไงบ้างครับหลานๆได้รู้จักคำพังเพยเพิ่มกันอีกแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างคำพังเพยหลานๆคนใดอยากทำกิจกรรมสนุกสนุกสามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะครับหลานๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสุภาษิตกันดีกว่าครับ เริ่มจาก ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้โกรธย่อมไม่เห็นธรรม ผู้ประพฤติตามอำนาจย่อมลำบาก ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย เป็นยังไงบ้างครับหลานๆ จะเห็นได้ว่าคำพังเพยเป็นคำกล่าวเชิงเปรียบเทียบ แฝงด้วยข้อคิดเตือนใจ ส่วนสุภาษิตเป็นคำกล่าวดีงาม ใช้ถ้อยคำสั้นๆ แต่กินความลึกซึ้ง เป็นคำสอนหรือความเป็นจริง หลานๆครับ ก่อนที่หลานๆจะไปรับฟังความรู้เพิ่มเติมจากช่วงนี้ชี้แนะกันนั้น ตามีกิจกรรมมาให้หลานๆได้ลองทดสอบกันด้วยนะครับ ถ้าหลานๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ จงเลือกคำเติมลงในสำนวนให้สมบูรณ์
ใช่แล้วค่ะ
หลานๆครับ เมื่อหลานๆได้ทำกิจกรรมที่ตานำมาฝากกันแล้ว ต่อไปจะมีสาระเพิ่มเติมมาฝากหลานๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงนี้ชี้แนะกันนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สาเหตุที่เกิดสำนวน ต้องการคำเพื่อสื่อสารความรู้สึกให้เข้าใจ เมื่อเกิดความต้องการคำให้เพียงพอกับความรู้สึก จึงต้องคิดคำใหม่อาจอิงคำเดิม แต่เปลี่ยนความหมายไปบ้าง หรือคล้ายความหมายเดิม หลีกเลี่ยงการใช้คำบางคำ ซึ่งถ้าใช้แล้วอาจหยาบคาย หรือก่อให้เกิดความไม่สบายใจ ตัวอย่างคำว่า ตาย อาจมีหลายสำนวน เช่น สีม่องเท่ง เสร็จ เสียชีวิต ถึงแก่กรรม ไปค้าทาน ไปนรก หรือถ่ายปัสสาวะ อาจใช้เบา ไปยิงกระต่าย ไปเก็บดอกไม้ เพื่อให้สุภาพหรือเหมาะสมกับฐานะของบุคคล เช่น ตัดผม ทรงเครื่อง หรือทรงพระเครื่องใหญ่ ต้องการให้คำพูดมีรสชาติ หรือเกิดภาพ ตัวอย่างเช่น กุ้งแห้งเดินมาแล้ว อาจหมายถึงคนผอมแห้ง ความสำคัญของการใช้สำนวน ปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไป การใช้สำนวนก็ลดน้อยลง จึงทำให้สำนวนบางสำนวนสูญหายไป ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะช่วยกันอนุรักษ์สำนวนไทยให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับจากสำนวนไทย สำนวนไทยทุกสำนวนจะมีความหมายอยู่ทุกสำนวน ทั้งที่บอกความหมายโดยตรง และสำนวนที่มีความหมายแอบแฝงอยู่ สำนวนมีประโยชน์ดังนี้ นำหลักคำสอนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ทราบความหมายของแต่ละสำนวน ทำให้เยาวชนประพฤติปฏิบัติตนดีขึ้น ช่วยขัดเกลานิสัยของเยาวชนให้อยู่ในกรอบและมีระเบียบมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับหลานๆ วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องสำนวนกันไปมากมายเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ตามีกิจกรรมเพื่อทบทวนความรู้มาฝากหลานๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงเขียนแบบสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเรียน ตัวอย่างการสรุป สำนวนภาษาเป็นถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้งทำให้การใช้ภาษาในการพูดและการเขียนสละสลัวยิ่งขึ้น หลานๆครับ วันนี้เราได้รู้แล้วว่าสำนวนนั้นเป็นอย่างไร หลานๆต้องกลับไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนวนด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับตาได้ใหม่ สวัสดีครับ